ค่ะหลังจากที่เราเนี่ยนะคะส่งรูปของเราเนี่ยเข้าไปทางเอเจนซี่แล้วนะคะ เราก็ต้องรอผลค่ะว่าการตัดสินเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ลูกบอกว่าเราไปถามทางเอเจนซี่ของ Jerhigh ดีกว่าว่าเขามีการตัดสินแล้วก็เลือกน้องหมายังไงค่ะ
สำหรับน้องหมาที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์ในงานโฆษณานั้น จะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง วันนี้พี่โมก ผู้คิดและสร้างสรรค์โฆษณาของ Jerhigh จะมาเปิดเผยวิธีการคัดเลือก และคุณสมบัติของน้องหมากันครับ
แนวความคิดของงานโฆษณาเพื่อ Jerhigh Flexi Fix เนี่ยนะครับก็ได้มีความคิดมาจากตัวสินค้าเองแหละครับ เพราะฉะนั้นแนวไอเดียมันมาจากตรงนี้ แต่วิธีนำเสนอของเราเนี่ยให้มันแปลกใหม่กว่านิดนึงแทนที่จะเป็นสุนัขพูดไปพูดมาเราก็เอาคนเนี่ยไปอยู่ข้างหลังสุนัขนะฮะซึ่งมีมือยื่นออกมาให้เหมือนคนมากขึ้น แล้วเขาก็จะพูดว่าเขามีปัญหาอะไรนะฮะซึ่งมันเป็นเสน่ห์ของ งานโฆษณาได้ แนวความคิดที่ออกมาเป็นหนังโฆษณาของเราเนี่ยก็จะมีออกมา2เรื่องตั้งเรื่องที่1มาเป็นเรื่องของเกิดขึ้นในคลินิกของเรา ซึ่งมีสุนัขตัวหนึ่งเป็นคุณหมอ อีกตัวหนึ่งเป็นคนไข้ให้เข้ามานั่งคุยกันที่โต๊ะ
โอ้ยเซ็ง
เซ็งอะไร
ก็ปวดข้อดิ ต้องบำรุงข้อต่อเนอะ
ไม่เอาอะขม
ถ้าขมก็ขอบายนะครับ
นี่เลยเอาไว้กินเล่น Jerhigh เฟล็กซี่ฟิกซ์
ส่วนในเรื่องที่2เนี่ยเป็นความฝันของสุนัข ฝันว่าเขาเนี่ยจะเป็น super dog แต่แล้วความฝันเขาต้องพังทลายลง ก็เพราะว่าเขาเป็นโรคปวดข้อ
อยากกระโจนทะยานขึ้นไป ให้สุดขอบฝัน
การคัดเลือกสุนัขเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมาก สิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องเป็นพันธุ์แท้ก่อน และได้รับความร่วมมือที่ดีมากจากลูกค้า Jerhigh ของเราเอง ขั้นที่2ที่ต้องคัดมาว่าเขาสามารถแสดงได้ไหม แล้วก็คัดรอบที่2จากกลุ่มที่เราเลือกเข้ามา แล้วก็ดูลักษณะของสุนัข ให้เทรนเนอร์เขาดู พอเทรนเนอร์เขาดูเสร็จเขาสัมผัสว่าตัวนี้ฝึกได้ ตัวนี้ฝึกไม่ได้ เราก็เอาเลือกตัวที่ฝึกได้ เข้าไปฝึกเป็นเวลา2อาทิตย์ ซ้อมกระโดดข้าม ซ้อมกระโดดขึ้นลูกบอล นอน ซ้อมกลิ้ง ซ้อมวิ่ง ซิกแซก ฝึกในการที่มี acting ในหนังเหมือนหนังวิธีถ่ายทำหนังฮอลลีวูดเลยครับทุกอย่าง แน่นอนพอวันถ่ายทำจริงเราก็ต้องเจอปัญหาเยอะแยะเนื่องจากสุนัขเนี่ยตื่น เราก็ต้องใช้เวลาให้เขาเนี่ยชินอยู่กับการอยู่ในกองถ่ายก่อน ก่อนถ่ายทำเราก็ให้เขาเนี่ยนั่งอยู่ในกองถ่ายก่อนเป็นชั่วโมงเลยเพื่อให้ชินกับพื้นที่พาเขาเดินพาเขาชินกับกล้องชินกับผู้ช่วยผู้กำกับให้เขาไม่ตื่น เสร็จแล้วจากนั้นมาเราก็เริ่มที่จะถ่ายตามสคริปต์ที่เรามี ตอนถ่ายทำในช่วงแรกๆครึ่งวันแรกเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับเพราะว่าทุกคนสดใหม่หมดทั้งทีมงานแล้วก็ตัวแสดงคือสุนัขเนี่ยแต่พอช่วงบ่ายพอเริ่มเหนื่อยเนี่ยทีมงานเราก็เหนื่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องสร้างบรรยากาศกันเต็มที่ครับไม่ว่าให้สุนัขพักชวนเขาเล่นให้เขาสดชื่นเรื่องที่2จะยากตรง acting เยอะเพราะว่าค่อนข้าง active มากๆคือการกระโดดพอกระโดดได้สัก5ครั้งเนี่ยเขาเริ่มเหนื่อย
อยากกระโจนทะยานขอบฝัน อยากจะบินขึ้นไปสู่ฝันให้สุด
เราก็ต้องเบรกเชียร์เขา up เอาน้ำเช็ดตัวต่ออะไรให้เขาสดชื่นขึ้นเขาถึงจะมีแรงขึ้นมาเล่นต่อได้ ในการที่เจ้าของสุนัขในการที่อยากจะให้สุนัขของเขาเนี่ยมาเป็นส่วนร่วมในงานหนังโฆษณาเนี่ยงานที่เดียวครับช่วยกันฝึกสุนัขตัวเองให้อยู่ในคำสั่งเราได้พาเขาออกงานบ่อยๆเวลาเจอคนเขาจะได้ไม่ตกใจเขาจะได้ชินกับการที่ทักทายคนไปเรื่อยเพราะสุนัขเหมือนเด็กครับเลี้ยงลูกกับเลี้ยงหมาเนี่ยไม่ต่างกันเลยครับเพราะสุดท้ายสุดเขาก็เหมือนลูกเราทั้งคู่แหละครับ
และนี่ก็คือวิธีการคัดเลือกน้องหมามาเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาของเจอไฮอย่าลืมติดตามชมโฆษณาของเจอไฮได้เร็วๆนี้นะครับ
เห็นวิธีการคัดเลือกของเอเจนซี่แล้วไม่รู้ว่าลูกๆของลูกโป่งเนี่ยจะเข้าตาคณะกรรมการบ้างไหมนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะมีโมเดลลิ่งหนึ่งเนี่ยนะคะเขาฝึกสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะคะเพื่อเข้าถ่ายเป็นฉากๆเหมือนเป็นดาราจริงๆโดยเฉพาะแล้วก็มีหลายสายพันธุ์หลายชนิดด้วยนะคะไม่ใช่แต่น้องหมาอย่างเดียวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีสัตว์ประเภทไหนบ้างแล้วก็ฝึกทำอะไรกันบ้างค่ะ
คุณผู้ชมอาจจะเคยสงสัยนะครับว่าสัตว์ที่เขาพามาออกฉากในละครหรือภาพยนตร์เขาหามาจากไหนและจะมีสัตว์ประเภทไหนบ้างวันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมไปยังแหล่งรวบรวมสัตว์เพื่อการแสดงโดยเฉพาะกันครับ
คือเราเลี้ยงมาตั้งแต่ก่อนพ.ศ. 2535 เลี้ยงมาตั้งแต่ กฎหมายยังไม่บังคับใช้อะถ้าที่เลี้ยงตอนนี้รวมทั้งสัตว์ใหญ่สัตว์เล็กคือมันจะแบ่งเป็นสัตว์ปีกเช่นนกอะไรอย่างเนี้ยไก่หรือว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานประเภทน้ำประเภทบกแล้วก็สัตว์สี่ขาเลี้ยงลูกด้วยนมเรียกก็ประมาณ600ชนิดสัตว์ตัวแรกอยู่ที่เราเอามาก็จะเป็นงูเพราะสมัยก่อนชอบเลี้ยงสัตว์เลื้อยคลาน อันนี้ก็จะเป็นนกฮูกเขาเรียกนกเขาป่าสีน้ำตาลอย่างตัวนี้เอาออกไปก็ส่วนมากก็เป็นหนังผีหรือว่าเป็นหนังย้อนยุคที่นกตัวนี้บินผ่านไปบินผ่านมาสื่อให้รู้ว่าเป็นกลางคืน อันนี้เป็นตระกูลนกเหยี่ยวครับเป็นตระกูลนกเหยี่ยวปกติมันก็จะมาเกาะอยู่ข้างนอกแล้วครับแต่ว่าเป็นวันที่เรามีพนักงานอยู่ครบแล้วก็ปล่อยเหยี่ยวได้หรือว่าเป็นลิงเป็นชะนีก็จะมีพนักงานแต่ละคนอยู่คอยดูแล เราจะปล่อยได้ทั้งวันเลย อย่างขวามือนี่ก็จะเป็นกิ้งก่าอีกัวน่าซ้ายมือนี่ก็เป็นแมวเขาเรียกแมวไทยอันนี้เขาเรียกกบครับกบบูฟ็อกเป็นกบชนิดสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดถ้าอันนี้ก็จะเป็นงูหลามถือว่าเป็นตัวใหญ่อันดับ2ของประเทศไทย นี่ก็หนัก136โล ข้างหลังนี่เป็นนกเงือกครับนกเงือกกาหังคือสัตว์ที่ผมเลี้ยงทั้งหมดเลยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเกือบ 100% จะเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองซึ่งคนไหนที่จะเลี้ยงสัตว์ป่าและคุ้มครองได้เนี่ยคือต้องได้รับอนุญาตจากกรมอนุรักษ์เราขอเสร็จแล้วพอเรามาเลี้ยงเยอะขึ้นเราทำเป็นธุรกิจซึ่งไปเข้าฉากประกอบหนังเนี่ยมันต้องมีการเดินทางเราก็เลยขออนุญาต แจ้งว่าเป็นสวนสัตว์เพื่อถ่ายทำภาพยนตร์ การดูแลก็เลี้ยงแบบธรรมชาติธรรมชาติครับก็มีพนักงานคอยดูแลเอาใจใส่ก็คืออย่างนกเงือกจะมีพนักงานคนหนึ่งส่วนเป็นสัตว์เลื้อยคลานก็จะมีพนักงานคนหนึ่งถ้าเป็นสัตว์ที่มีพิษก็จะเป็นพนักงานอีกคนหนึ่งคือคนที่จะเลี้ยงของใครของมันเนี่ยคือพนักงานที่เลี้ยงเนี่ยอย่างนกเงือกเนี่ยเขานั่งกินข้าวเขาก็จะเอาไปนั่งกินด้วยเขาทำงานในพื้นที่เขาขับรถขี่มอเตอร์ไซค์เขาก็จะเอาไปด้วยไปนอนเขาก็จะเอาไปนอนด้วยก็ถ้าเราฝึกให้มันมีความสามารถด้านใดด้านหนึ่งเขาจะทำอย่างเดียวจะไม่เชื่องกับคนอื่นเลย ซึ่งเวลาอยู่ในกองถ่ายแล้วเนี่ยมันอันตรายเพราะว่าในกองถ่ายมันจะมีคนเยอะ ถ้าเราฝึกอย่างเดียวปั๊บ เขาทำอยู่ตรงนี้พอเราเปลี่ยนที่ไป มีแสงไฟมีอะไรเขาจะไม่ทำตามเลยแต่ถ้าเกิดเราเลี้ยงให้เชื่องให้คุ้นเคยกับคนเนี่ย คนเลี้ยงอยู่ตรงไหนเขาจะอบอุ่น ไปในกรุงเทพไปต่างจังหวัดบนป่าบนเขา เขาก็จะไม่กลัวอะไรทั้งนั้นอ่ะเพราะเจ้านายเขาอ่ะเพื่อนเขาอยู่ตรงนี้ ก็ปกติแล้ว สัตว์ที่มีพิษเนี่ยเวลาเราเอาไปถ่ายในหนังหรือละครหรือภาพยนตร์เนี่ยนะเราจะเลือกตัวที่ดุที่สุดเพราะตัวที่ดุที่สุดเนี่ยเวลาเราปล่อยมาอยู่ข้างนอกพื้นเนี่ย มันจะไม่หนีไปไหนเลยมันจะสู้ซึ่งเราควบคุมมันง่ายเพราะว่ามันไม่หนีไปไหนเพียงแต่ว่าเราป้องกันไม่ให้ใคร มาเข้ามาใกล้บริเวณที่เราปล่อยงูเท่านั้นเอง แต่ว่าในฉากที่จะเป็นเลื้อยผ่านคนผ่านหน้ากล้องเราก็จะเป็นงูอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นสีสันคล้ายกันแล้วก็เป็นงูที่ไม่มีพิษ ความจริงแล้วถ้าเกิดคนจะเลี้ยงเป็นสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยถ้าเป็นสัตว์ที่มันไม่อันตรายเนี่ยมันก็เลี้ยงได้ แต่ถ้าเกิดเป็นสัตว์ที่มีพิษก็ไม่ควรจะเลี้ยงเพราะว่าบางทีเราอาจจะรู้แต่คนรอบข้างหรือใกล้ๆเราเนี่ยไม่รู้ก็อาจจะมีการพลาดไม่แนะนำให้เลี้ยงเลย
เห็นสัตว์หลายๆชนิดที่บางตัวเราอาจไม่คิดว่าจะหาได้ง่ายๆที่นี่นะครับเรียกได้ว่าเป็นแหล่งรวบรวมบรรดาสัตว์นักแสดงเลยก็ว่าได้ครับ